สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำลาวนะพี่น้องจ้านี่กุ้งลายเสือ big size นะจ๊ะนี่สามตัวพี่น้องจ้าอันอีแม่เพิ่นนั่นเผาให้ปิ้งให้นะจ๊ะผักเครื่องเคียงเฮาก็จะมีบักมะระขี้นกมีแลดิดมียอดชะอมมีอ่าผักซี่ลาวแล้วก็มีผักหอมป้อมจ้ะมาเด้อจ้ะมาเด้อมากินนำกันแซ่บๆจ้ะหอมห่วยๆหอมปลาแดกหอมกุ้งลายเสือจ้ะ โอ้ยอืม สะเดิดคักจ้ะพี่น้องเผ็ด ตำใส่พริกสดจ้ะ ตัวใหญ่คักจ้ะ เพีย สวยคัก อืม หวานจ้ะ ใหญ่โพด เออ นัวแฮง ไม่ขู่ลูกไม่ขู่ พี่อาย กับน้องเทอร์โบจ้ะ อืม ไม่เอาลูกไม่เอาอาย อืม คุณแม่ คุณป้าคุณยาย พี่ๆน้องๆ เพิ่นอั่น อุดหนุนให้กำลังใจอิหล่าพากินเพิ่นซื้ออั่นน้ำปลาร้าซื้อขนมจีน ซื้อกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเมนูอาหาร ตำนี่ สีสันการตำนี่ฝีมือแต่ละคนนี่เปิดร้านได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วก็อยากกินนำจ้ะ แซ่บไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อิหล่าขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อที่ให้กำลังใจแล้วก็ เมตตาอิหล่าพากินแล้วก็ครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายหลายจ้ะ อืม อืม กรอบมาก อืม เมื่อเช้าสายๆ ก็พาอ้ายไปฉีดยาจ้ะ พี่น้องหลายคนถาม คือบ่เห็นอีพ่อ คือบ่เห็นอ้าย อั่น พี่น้องหลายคนที่ติดตามแต่โดนแล้วก็จะรู้เนาะพี่น้องเนาะ อั่น อีพ่ออีหล่าเพิ่นบ่สำบายจ้ะ เพิ่นป่วย เพิ่นผ่าตัดมาปีนี้ก็ปีที่เจ็ดแล้วจ้ะ อ่า ย่างทันได้ได้ปัจจุบันนี้ก็ ก็ปวดเส้นนะพี่น้อง ต้องกินยาฉีดยาคือกัน ส่วนอ้ายอีหล่านี่อุบัติเหตุทาง ทางรถเด้อพี่น้องเด้อ สมองผ่า สมองมา ก็นอนติดเตียงนะพี่น้อง จะเข้าปีที่สามแล้วจ้ะ ต้องฉีดยาทางสมองประจำเพื่อบ่ให้เพิ่นแบบว่า เก่งเกินไปเนาะ ก็จะมีอีแม่เพิ่นดูแล standby เป็นหลักจ้ะ แล้วก็กับอีหล่านี่ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยอั่นได้ไปไสดอกนอกจากมีธุระอีหลีนี่ถึงสิได้ถึงสิได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่อ่าเข้ามาติดตามใหม่แล้วก็สงสัยว่าอีพ่อแล้วก็อ้ายไปไสคือเห็นแต่อีแม่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดินได้อยู่ก็แค่สองคน ส่วนแฟนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อีหล่ากับแม่นี่ก็จะอยู่มหาสารคามจ้ะ นั่นล่ะเดินได้อยู่แค่สองคนก็พากันเฮ็ดซอยกันแม่ลูกอยู่นี่ล่ะอืมเบิ่งแต่หางมันเด้พี่น้อง เนื้อบักหลายโอ้ย ซื่นแซ่บแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่อ่ากินหลายแบบเวลาพากินเนี่ย ชอบกินของมันของทอดมากินถั่วดินนะพี่น้อง ถั่วขั่วถั่วต้มถั่วสารพัดถั่วแล้วกินของทะเลแบบนี้นะพี่น้องคอเลสเตอรอลมันหลาย นี่เลย กาแฟ บี เซเว่น ดื่มเพื่อสุขภาพนะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่อ่าเป็นเรื่องความดันเบาหวานนะ แนะนำเลยจ้ะ เพราะว่าตัวเนี้ยช่วยลดน้ำตาลลดแป้งลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะพี่น้องนะอ่ามีถังเช่าแปะกล้วยโอ้ยสมุนไพรหลายตัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่อ่าต้องการควบคุมน้ำหนักอะแนะนำเลยจ้ะเร่งระบบการเผาผลาญการขับถ่ายก็ดีนะทำให้เราหิวได้ลดความอยากอะพี่น้องนะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีได้พี่น้องเด้อมีโปรโมชั่นหลากหลายผู้ใดสนใจกะทักแชทหรือแอดลิงก์ใต้คลิปมานะจ๊ะส่วนจานนี้กะตำด้วยน้ำปลาร้าเทพธิดาจ้ะสองสูตรแพ็คคู่อีล่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้ออืมแล้วดิดมันนี่ไหมหุ่นดีแท้ ผักขา มีส่ำนี้จ้ะ อีแม่เพิ่นเด็ดมาให้ เพิ่นปลูกไว้ อืม เอา อีกจักโตจ้ะ อืม อิ่มแฮง ตัวเดียวก็อิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกินแบบ กินบ่เก่งนะ ตัวเดียวก็จอดแล้ว เพีย เนื้อแน่น หวาน อืม เนื้อแบบแน่นมาก อืม ไม่ต้องขุดอาย มันไม่ใช่ดินลูก เป็นปูน ไม่ขุดหรอก อืม โอ้ อืม ขมอำลำ เริ่มอิ่มแล้วจ้ะ อืม เผ็ดแห้งพี่น้องจ๊ะนี่ล่ะ ตัวนี้ก็คงสิเอาไปนั่งเล่มหลังไมค์นะพี่น้องจ๊ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องจ๊ะนี่ล่ะสำหรับคลิปนี้ล่ะกะมากินแบบง่ายๆชิวๆสไตล์ล่ะพากินให้พี่น้องเมืองนะถ้าผู้ใดอ่าอยากแซ่บอยากนัวก็จัดไปนำกันจักโบกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินไปแล้วสวัสดีจ้า